พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับในนามของบริษัท MASTEC จำกัดมหาชน MASTEC ต้องขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านเลยในการสนับสนุนการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์วันแรกของเราระดมทุนที่เราได้ไปเนี่ยครับเราจะไปใช้ใน 4 กิจกรรมนะหนึ่งเอาไปใช้ในการขยายธุรกิจที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานนะฮะและก็เป็นนวัตกรรมทางด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมก็จะเป็น US Curve ของเรากิจกรรมที่ 2 ที่เราจะใช้เงินลงทุนก็คือเอาไปใช้ในการผลิตภัณฑ์ทางด้านระบบป้องกันอัคคีภัยความปลอดภัยเป็นผลิตภัณฑ์ระบบดับเพลิงพิเศษที่เราจะต้องทำเพิ่มตัวเป็น Gas Suppression Water Mist นะฮะและระบบโฟมไปเกี่ยวข้องกับงานทางด้านปิโตรเคมทางด้าน Data Center งานสนามบินเนี่ยอีกเยอะเลยครับที่เราต้องใช้ส่วนวัตถุประสงค์ที่ 3 ไปใช้ในการขยายกิจการให้ครอบคลุมทั่วประเทศก็น่าจะมีทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกครับซึ่งปัจจุบันเรามีภาคใต้อยู่แล้วนะที่ภูเก็ตก็จะรวมเป็นทั้งหมด4ภาคครับส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนแผนของธุรกิจในปีหน้าเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องกิจกรรมเดิมก็คือกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่2ทั้งระบบปรับอากาศกับสุขาภิบาลและก็ระบบดับเพลิงก็มีการเติบโตแบบออร์แกนิกก็จะมีการเติมสินค้าต่างๆเข้ามาอีกส่วนในกลุ่มที่3เนี่ยถือเป็นไฮไลท์ของเราเรามีโครงการอยู่ใน pipeline อยู่ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวรอให้มันคลอดออกมาเป็น purchase order หรือเป็น contract ก่อนแล้วเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงครับแต่คาดว่าจะมีการเติบโตที่สูงในกลุ่มที่3สำหรับปีหน้าจุดแข็งของเราถ้าธุรกิจเดิมของเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับผู้ขายสินค้าทางด้านระบบปรับอากาศสุขาภิบาลและระบบดับเพลิงเนี่ยเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศอยู่แล้วลูกค้าเราก็คือผู้รับเหมาประมาณ 8-90% เนี่ยเรารู้จักอย่างดีนะฮะและมีความเชื่อถือและใช้งานกันมาเนี่ยมากกว่า 25 ปี ถ้ามีโครงการอะไรที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็ตามที่เป็นงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือแม้แต่งานโครงสร้าง infrastructure MASTEC มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องทุกโครงการเพราะว่าเป็นงานระบบเนี่ยเราขายสินค้าอยู่งานระบบหมดตอนนี้กลุ่มที่3เนี่ยเรียนเลยครับว่ามันตอบโจทย์ของเรื่อง Net Zero ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็มีการประกาศว่าจะมีการปรับเรื่อง Net Zero จากปี 2065 มาเป็น 2050 และขยับเร็วขึ้นมาอีก 15 ปีเลยนะฮะถือเป็นตัวเร่งตัวหนึ่งซึ่งทุกกิจกรรมหรือทุกหน่วยงานไม่ว่าจะภาครัฐบาลเอกชนเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าสู่โหมดของ ESG หรือ Net Zero ก็จะเป็นตัวขับดันให้ MASTEC เนี่ยมีโอกาสในการเข้าไปทำธุรกิจทางด้านประหยัดพลังงานและอนุรักษ์พลังงานมากขึ้นครับก็ตรงตามวัตถุประสงค์การใช้เงินลงทุน IPO ของเราครับโอ้ช่วยมากเลยครับเพราะว่าการที่เราจะทำโครงการที่ใหญ่ขึ้นขยายกิจการมากขึ้นเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นในตลาดทุนเข้ามาเราคิดว่าการเข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นก้าวสำคัญในการที่เราจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดได้มีกิจกรรมเยอะมากคงต้องปรึกษาทาง FA ครับทาง APM เนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยเราฮะช่วยกันมาผลประกอบการปีนี้ตามเป้าหมายของเราเนี่ยก็อยู่ประมาณ 900 กว่าถึง 1,000 นะก็คาดว่าใกล้เคียงเป้าครับก็ดำเนินงานอยู่ครับก็ไม่ติดปัญหาอะไรเพราะ Q3 ก็ถือเป็น Q ที่เป็น High Season ของเรานะฮะและ Q4 ก็ถือเป็น High เหมือนกันนะครับของเราเข้าใกล้เป้า
สินค้าในกลุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นโน้ตฮาวใหม่ๆ เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ประสบการณ์ในการศึกษาเรียนรู้เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ ซึ่งทางบริษัทเราค้นคว้าเรื่องนี้มา 3-4 ปีแล้ว จนถึงช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ว่าได้รับเริ่มมี project reference ลูกค้ามั่นใจแต่ไปเริ่มการขยาย เพราะฉะนั้นถ้ามี อาจจะมีท่านอื่นบริษัทอื่นเนี่ยที่จะเริ่มต้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาเช่นเดียวกันส่วนเราก็จะพัฒนาต่อยอดไป apply ไปจริงๆแล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอทิ้งไว้แล้วเนี่ยช่วงที่ทำตลาดไปแล้วเราจะมีอีก 2 กลุ่มที่จะมาส่งเสริมเพิ่มก็อยู่ในช่วง study กำลังจะเริ่มทดลองติดตั้งดูอันนี้ก็เราก็จะมีพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ครอบคลุมการใช้งานได้มากขึ้นส่งผลแน่นอนเพราะว่านโยบายของรัฐบาลก็จะมีการให้เรียกว่าสนับสนุน support เนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราได้สร้างนวัตกรรม หรือเป็นอินโนเวชันใหม่ๆ ซึ่งของเราได้ผ่านกระบวนการมาครึ่งทางแล้ว ถ้าถึงจุดหนึ่งถ้าได้เป็นนวัตกรรมก็น่าจะสามารถขายงานให้กับภาครัฐได้มากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยภาครัฐเนื่องจากทางเราเนี่ยเราจะขายผ่านทางผู้รับเหมาเราไม่ได้ขายกับภาครัฐโดยตรง แต่อนาคตเราจะขายกับภาครัฐโดยตรงได้มากขึ้นด้วยกลุ่มนวัตกรรม
อื่นก็ขอบคุณทางนักลงทุนที่ให้การสนับสนุนและให้ความไว้วางใจในการที่จะเข้ามาลงทุนในหุ้นของ MASTEC นะครับในส่วนหุ้น MASTEC Link จำกัดมหาชนหรือ MASTEC เองเป็นผู้ดำเนินธุรกิจในการนำเข้านะครับผลิตภัณฑ์ทางด้านวิศวกรรม แล้วก็ที่ผ่านมาสินค้าหลักๆ 2 กลุ่มแรกก็คือเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับระบบปรับอากาศสุขาภิบาล แล้วก็ระบบดับเพลิงอัคคีภัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มสินค้าที่สอดคล้องไปกับภาคการลงทุนภาคการก่อสร้างนี้เองเนี่ยการเติบโตก็อาจจะมีความเป็นออร์แกนิกในเชิงของการเติบโตสอดคล้องกับ GDP ของประเทศ แต่กลุ่มที่ 3 ซึ่งเป็นกลุ่มทางด้านนวัตกรรมเพื่อประหยัดพลังงานอย่างที่ทางผู้บริหารได้เรียนไป อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ในการที่จะสอดคล้องไปกับเทรนด์ Net Zero เกี่ยวกับด้าน carbon emission ที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทนอกจากการเข้าไปเกี่ยวข้องกับภาคการลงทุนการก่อสร้างใหม่ๆ เข้าไปเกี่ยวข้องกับการปรับปรุงในส่วนของอาคารห้างร้านโรงงาน หรือสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่มีอยู่เดิมในการที่จะต้องปรับปรุงในเรื่องของการประหยัดพลังงาน อันนี้เป็นเรื่องของไฮไลท์ที่น่าสนใจในการเติบโต MASTEC ครับต้องให้นักลงทุนได้ติดตามถ้าเกิดได้ฟังข้อมูลทางผู้บริหารได้แจ้งไปผมคิดว่าในกลุ่มที่ 3 ที่เป็นสินค้าด้านนวัตกรรมเพื่อประหยัดพลังงานเป็นสินค้าที่บริษัทเริ่มมีสัดส่วนรายได้เติบโตอย่างชัดเจนในปี 2565 มีอัตรายอดรายได้ในกลุ่มนี้ไม่ถึง 1% ของรายได้ทั้งหมดนะปี 2567 ตัวเลขเกือบ 10% ของรายได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเชื่อว่าแนวโน้มที่ทางผู้บริหารได้วางแผนวางกลยุทธ์ไว้ก็จะมีการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญในกลุ่ม
อยากให้นักลงทุนไม่มอง MASTEC ว่าเป็นผู้ขายแค่สินค้าอุตสาหกรรม และก็การบริการเฉยๆจริงๆเราเนี่ยระวางตัวเองให้เป็นโครงสร้างพื้นฐานฮะของงานวิศวกรรมงานระบบที่มีความยั่งยืน ถ้าดูตามโมเดลธุรกิจดูตามผลิตภัณฑ์ของเรา 3 กลุ่มเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะฮะว่า 1 1 2เนี่ยเราจะเป็น dividend stock ส่วนกลุ่มที่3เนี่ยมันจะเป็น growth stock จริงๆเราอยากจะเป็น 2 อย่างนะฮะอย่างที่เรียนไปตั้งในโรดโชว์หรือในบทวิเคราะห์ก็ตามนะฮะพยายามจะเป็นทั้ง growth stock และ dividend stock ให้ได้มั่นใจครับขอบคุณนักลงทุนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ